วันนี้นะคะรู้สึกว่าจะมี quest แปดสิบเพชรมาอีกแล้ว เดี๋ยวรับรับซับแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ อีเวนต์แปดสิบเพชรมาแล้วนะคะ มาจากเอ่อ Extra Hard Asian Egypt มาจากโลกอียิปต์เลยทีเดียว เราก็จะเล่นคลิปละสี่ด่านนะคะ ตามที่เราเคยเล่นมานะคะ โอเค รู้สึกจะเพิ่งมาเมื่อวันสองวันนี้เองมั้ง เอาตัวรอดจากซอมบี้โดยใช้ plant ที่เขาให้มา ฉันเสียใจฉันอยากเลือก plant เอง แล้วดู แล้วดูโผล่มาแต่ตรงนี้ เราก็แทรกนะ แทรกทานตะวันไว้ตามรูต่างๆ เดี๋ยว แป๊บหนึ่ง เออ โอเค แล้วก็ใช้กระหล่ำปึ๊บ โอเค ดีที่ให้ Grape Buster มานะคะ เดี๋ยว ลืม ลืม ลืมทำฟาร์ม แป๊บหนึ่ง ตัวนี้แข็งหน่อย ฮึบ เฮ้ย เงินไม่พอว่ะ รอแป๊บนะ รอแป๊บ ขอผลิตตังค์แป๊บ โอเค ได้ละ ได้ละ ฮึบ ฮึบ เคลียร์ gravestone ไปเรื่อยๆค่ะ โอ้โห โอ้โห ปึ๊บ โอเค ขอเก็บตังค์ก่อน ขอเก็บตังค์ก่อน เดี๋ยวต่อไปเราจะซื้อ snow pea แล้ว ฉันว่าตอนแรกก็ว่าจะใส่เลนล่างอะนะ ตอนนี้ขอใส่เลนบนก่อนแหละ snow pea ฮึบ ตอนนี้เพิ่งรู้ตัวทุกคนเมาส์ฉันมีปัญหาจริงด้วย มีหน้าตอนตัดต่อคลิปมันดูเบิ้ลๆยังไงก็ไม่รู้ เป็นการวางได้ค่อนข้างมั่วมาก เออ plant food มาสักที เอาใส่ จะได้แช่แข็งทั้งทั้งเกม ฮึบ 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 ได้ไหมเนี่ย ได้อยู่ปะวะ ปึ๊บ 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 ได้อยู่แหละ โอเค ทำลาย gravestone ไปเรื่อยๆ อ่ะแช่แข็งหน่อย ปึ๊บ ความจริงน่าจะใส่กระหล่ำนะเนี่ย อ่ะไม่เป็นไร ไม่เป็นไร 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 โอเค plant food มาอีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่กระหล่ำละ ฮึบ ตูม โอเค รู้สึกว่า จะไหวไหมเนี่ย สงสัยตัวเองอยู่ว่าจะไหวปะ ถ้าได้ plant food อีกอันนึงน่าจะไหว แต่ตอนนี้เนี่ย รอดูไปก่อน เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ เร่งเวลาเลย อ่ะ แช่แข็งไป อุ๊ย ไม่ทัน ได้อยู่ แช่แข็ง ได้อยู่ ได้อยู่ โอเค เร่งเวลาค่ะ วางนี่ด้วย เออ เออ เอาแช่แข็ง ปึ๊บ โอเค แล้วก็สองตัวช่วยกันลุม อันนี้น่าจะยิงไม่ทันละ ยิงไม่ได้ตัวนี้ เอา แช่แข็งได้เรื่อยๆเลยนะเนี่ย เหมือนดีเลย์มันมาทันกันทุกคน เรียบร้อยค่ะ ต่อไป ด่านที่สอง ไปกันขอเลือกแผนเอง อ่ะ เลือกเองจริงๆด้วย ได้เลือกเอง ต้นไม้ที่เราซื้อมาจะได้คุ้มค่า เอาไม่ใช่เหรอ สายพาน โถเอ้ย อ่ะ เราดูค่ะว่าซัมมี่จะมาเลนไหน โอ้โห มาตรงนี้เลยเหรอ โอ้ ติด plant food effect ด้วย ปึ๊บ โอเค อ่ะ มา มา ฮึบ โอเค จะได้แข็งไป สมหัวไป อึ๊บ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ จะว่าไปเราไม่ได้ไปดูไอ้นี่เลยทุกคน ไม่ได้ไปดูที่ สวนเลยอะ อ่ะ สวมเข้าไป มันยังติดไอ้นี่อยู่ ติดเก็บสโตนอยู่ ฮึบ เอ้ย ลึก ลึกไปเปล่า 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 อันนี้ลึกไป นี่ลึกไปจริง อันนี้ลึกเกินไป เดี๋ยว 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 โอ้โห ลึกเกินไปจริง ไม่ได้ ฮึบ ใส่ก่อน อ่ะ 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 โผล่มา โผล่มาให้เสร็จ ปึ๊บ โอเค อ่ะ เดินเมื่อไหร่ใส่ต่อ เดินเมื่อไหร่ใส่ต่อ ฮึบ โอเค เดินเมื่อไหร่ใส่ต่อนะ ฮึบ ปึ๊บ โอเค เฮ้ย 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 นี่ก็ลึก นี่ก็ลึกเกิน นี่ก็ลึกเกิน ปึ๊บ โอเค ฮึบ อ่ะ ใส่ต่อ แข็งต่อ โอ้โห ใส่แตงโมเหอะ ปึ๊บ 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 โอเค แตงโมอีกครั้งหนึ่ง แตงโมอีกครั้งหนึ่ง ตึ๊บ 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 ดีมาก ดีมาก อ่ะ เอาใส่เลยนี้ ปั๊บ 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 โอ้โห เดี๋ยว โหดเกิน มันมาลึกเกินเปล่า อ้าว แข็งไป ฮึบ โอเค ดีนะคะพ้นมา อ่ะ ฮึบ ต่อค่ะ เอาต้นไม้มาซะเหอะ มาสักทีเถอะ อ่ะ เรียบร้อย ไม่ต้องมาก็ได้ <laughs> เรียบร้อยค่ะ โหดมากเลย แต่ดีนะ เราลงพื้นทัน แล้วก็ดี โชคดีมากที่เราติดแผ่นฟุตเอฟเฟกต์ พูดอย่างนี้ เราไปเยี่ยมกระถางต้นไม้กันก่อนดีกว่า สวนของเราก่อนดีกว่า โอเค ทานตะวัน โอเค นี่นะคะ มาปลูกสวนกันใหม่ ต่อไปด่านที่สามค่ะ โอ้โห ด่านนี้นะคะ ห้ามปลูกต้นไม้ในเลนนี้ แล้วจะให้ปลูกอะไรวะ แล้วมีศัตรู มีตัวถือไอ้นี่มาด้วย ถ้าเป็นไปได้นะ ต้องใช้ตัวนี้ทุกคน Winter Melon นะคะ เฮ้ย หรือว่าเอาตัวนี้ดี Soybean Pod อ่ะ เอาต้นไม้ไปประมาณนี้เลยค่ะ มา มาดูกันว่าจะได้เปล่า เราไม่ได้เอาทานตะวันมาเลย รอเงินจากไอ้ตัวนี้อย่างเดียวเลยอะ ฮึบ ฮึบ เดี๋ยว รอแป๊บ รอแป๊บ ปึ๊บ รอแป๊บนะ รอแป๊บนะ ปึ๊บ ปึ๊บ ได้ไหมอะ ได้ไหมอะ อุ๊ย อุ๊ย ชก ไม่ทันว่ะ ดูดิว่าได้เปล่า พัก พัก ไม่ได้ เฮ้ย ทำไงดี ใช้ตัวนี้ไปก่อน ฮึบ โอเค อ่ะ เงินล็อตสองเรากำลังจะมาแล้ว รอแป๊บ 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 เงินล็อตสองมาแล้วค่ะ อ่ะ ใส่ซอยบีน อันนี้ ใส่ไป ข้างล่างใส่ กากันทั่วดีไหม น่าจะดี ใส่ซอยบีนแถวสองค่ะ ปึ๊บ ใส่น้ำ โอเค เฮ้ย ฉันชอบตัวนี้ กากระทั่ว ทุบ ตุ๊บ ตุ๊บ แถวบน ระวังเอาไว้ ระวัง ระวัง ดีนะ ไอ้ตัวนี้มันไม่ได้เผา โอ้โห เดี๋ยว โหด โอเค ตายค่ะ ถ้าไม่มีไอ้ตัวนี้นะคะ แย่มากเลย จะแย่แน่ๆเลย เดี๋ยวนี้จำชื่อแพนไม่ได้ทุกคน ฉันจะต้อง ฉันจะต้องหาวิธี แพนโคตรเยอะ อ่ะ ใส่น้ำเข้าไปอีก อึ๊บ ดีมาก เร่งเวลาละ อ่ะ อันนี้ใส่ตั๊กแตนค่ะ เรียบร้อย ชนะเรียบร้อยแล้ว ต่อไป ด่านที่สี่ค่ะ ด่านสุดท้ายของวันนี้นะคะ เอามา ในด่านนี้นะคะ เราจะ mix and match ค่ะ เล่นหลายๆอย่างในแบบว่า ในเกมเดียว อ่ะ มูลมาก่อน มาดูว่าเราจะ mix ได้ดีหรือเปล่า ฮึบ ก็ อ่ะ ตัวนี้ แป๊บหนึ่ง มูลมา ฮึบ โอเค เร่งเวลาเลย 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 เอามา รู้อยู่แล้วว่ามาลึกขนาดนี้ ปึ๊บ โอเค มา สะกดจิตด้วย สะกดจิตด้วย น้ำ ปึ๊บ โอ้โห โอ้โคตรโหด ฮึบ ลอย เออ จงลอย โอ้โห ใจเย็นๆ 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 น้ำ ปึ๊บ ดีมาก ดีมาก สะกดจิตต่อ ซอยบีนต่อ ความจริงตัวนี้มันควรจะอยู่หลังๆ แต่ไม่เป็นไร เรา เราเรียงอย่างนี้แหละ ไหนๆมันก็มาอย่างนี้แล้ว เราก็เรียงอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะ เนี่ยจะชนะอยู่แล้วเนี่ย มันทำไมมันชนะง่ายอย่างนี้เนี่ย โอเค สายมูนะคะ โหดจริง สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วก็ part หน้านะคะ มาต่อ ห้า หก เจ็ด แปด กันค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชม เจอกันใหม่ part หน้าค่ะ บ๊ายบาย